สนับสนุนโดย New Corolla Altis So Excited Ever.
โหพี่แนนคะช้างน่ารักมากเลยอะ
ใช่แล้วค่ะน้องเจนนี่
ดูดิ
เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะเพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้ง
ค่ะ
กินแล้วก็เที่ยวชมในตลาดน้ำอโยธยาแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่คนที่มาอยุธยานะคะ
ค่ะ
พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือการนั่งช้างนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แนนเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของอยุธยานะคะนั่นก็คือช้างค่ะพี่แนนเพราะว่าได้รับความสนใจนะคะจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติมากเลยนะคะพี่แนนคะเจนนี่ว่านะคะเราไปชมความน่ารักของช้างไทยกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ถึงสิ้นปีขึ้นไปรับลมหนาวบนดอยตอนเช้าอากาศแสนชื่นใจ น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูกออ้างและชมดอกไม้แล้วค่อยไปชิมชาสายขาวขาวกับทะเลใสใส พืชพันธุ์ไม้น้ำตกในไพรป่าขนมจีนราดกับแกงไตปลากินกับผักนานา
ไปค่ะพี่แนนตอนนี้นะคะเราก็จะไปนั่งช้างนะคะชมรอบๆเมืองนะคะพระนครศรีอยุธยาค่ะพี่แนน
ใช่แล้วค่ะเราจะไปดูว่าช้างเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขึ้นได้เลยค่ะ
ฮึบ
บอกได้เลยนะคะว่า
เคย มาเป็นการขึ้นช้างครั้งแรก
จริงเหรอ นี่แบบว่ามาทุกทีเลยนะมาอยุธยาก็ต้องมานั่งช้างค่ะคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่กลัวการนั่งช้างนี่จะบอกเลยนะคะว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่ควานช้างนะคะเขาก็จะดูแลอย่างดีเลยเนาะความปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ
โอ้ย ใช่แล้วค่ะ
ดีกว่าเยอะ วัฒนธรรมแผ่นดินอีสานคือตำนานที่ราบสูงยิ่งใหญ่ผ้าพื้นเมืองหัตถกรรมมากมายแซ่บเหลือหลายซุปหน่อไม้ส้มตำชิมทุเรียนชิมลองกองกันฮีเงาะสละมากมีมังคุดหวานชุ่มช่ำเมืองภาคกลางงามวัดวาอารามเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าเดี๋ยวจะไปไม่ไหว
โอ้โหพี่แนนคะมาที่นี่ที่เดียวนะคะทั้งอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจแถมอิ่มท้องอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องเจนนี่วันหยุดสงกรานต์ปีนี้นะคะมาที่จังหวัดนี้ที่เดียวค่ะน้องเจนนี่ได้ครบทุกรสชาติเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะพี่แนนขับรถนะคะแค่ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะวันหยุดปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะก็ต้องขอให้คุณผู้ชมมีความสุขท่องเที่ยวอย่างสนุกและขับขี่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะคะขอขอบคุณรถยนต์โตโยต้า ธนาคารออมสินที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะ ได้ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เวลา 9:50 น.แต่คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้นะคะ พบกับพวกเราอีกค่ะพี่แนน แต่พวกเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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  ดีกว่าเยอะ